ศาสตราจารย์พิเศษวิศิษฏ์ วิศิษฏ์สรอรรถ ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต หนึ่งคนให้ หลายคนรับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่ง ณ ลานอเนกประสงค์ชั้นสอง อาคารรัฐประศาสนภักดีอาคารบี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล และร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีความรู้สึกปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปีมหามงคล ครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ดิฉันมีความรู้สึกขอถวายความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ดิฉันรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะ ที่พระองค์ท่านทรงมีความเป็นห่วงเป็นใยพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดมานะคะ
ดิฉันก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่ได้มีความรู้สึกปลาบปลื้มในจริยวัตรของพระองค์ท่าน สุดท้ายแล้วก็อยากจะขอให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรง แล้วก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับประชาชนชาวไทยทุกคนเลยค่ะ